ลพบุรีเขาจะมีการจัดโครงการเพื่อที่จะให้น้องๆนักเรียนนั้นปลอดภัยจากยาเสพติดครับ
ค่ะ
โดยที่จังหวัดลพบุรีนะครับลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ในโครงการนักเรียนลพบุรีปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดและการประชุมจัดทำแผนจุดเสี่ยงของสถานศึกษาในสังกัดจังหวัดลพบุรีครับ นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU และการประชุมจัดทำแผนจุดเสี่ยงของสถานศึกษานะครับในสังกัดจังหวัดลพบุรีตามโครงการนักเรียนลพบุรีปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดโดยมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรีครับมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาลพบุรีนะครับคุณครูและคณะกรรมการของโครงการมาเข้าร่วมประชุมกันที่บริเวณหอประชุมรามาวตารโรงเรียนพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีครับ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าที่ผ่านมาครับการใช้ความรุนแรงของน้องๆนักเรียนนั้นมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นจึงต้องเตรียมความพร้อมและมีแผนในการป้องกันที่จะต้องร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนนะครับในการเฝ้าระวังและดูแลบุตรหลานในพื้นที่จังหวัดให้ได้รับความปลอดภัยในทุกมิติ ดำเนินการจัดทำข้อมูลความเสี่ยงครับและร่วมกันจัดทำแผนจุดเสี่ยงบริเวณภายในรวมถึงภายนอกสถานศึกษา จัดทำแผนการออกตรวจพื้นที่ตามโครงการนักเรียนลพบุรีปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดครับ รวมถึงมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ด้วยนะครับซึ่งยึดพื้นที่ของการปกครองครอบคลุมทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดเลยโดยมีสถานีตำรวจภูธรนั้นรับผิดชอบในพื้นที่จำนวน ยี่สิบเอ็ด สถานีตำรวจเพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมการยกระดับการเฝ้าระวังเหตุเป็นพิเศษที่มีทุกภาคส่วนที่ทำงานด้านความปลอดภัยมาร่วมมือกันมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ระหว่างภาคีเครือข่ายพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับ